สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้เพจะเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus กับมือถือเรทราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมมาดูว่าตัวนี้เป็นไงบ้างเนาะกับการเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มมาก เป็นมือถือที่มีความเพรียวบางที่สุดในโลกผมตัวนี้ คือความบางคือ หกจุดแปด มิลลิเมตร หน้าจอแบบ AMOLED Display ครับ สีสันบอกเลยว่าจัดจ้านดีมาก สู้แสงดีมาก หน้าจอแบบ สาม ดี Curve Refresh คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ แรม แปด จิก บวกเพิ่ม แปด จิก กับรอมนะผมตัวนี้คือ สองร้อยห้าสิบหก จิก บอกเลยว่าสุดจริงครับตัวนี้เป็นมือถือที่สับพีนั้นรู้สึกว่าว้าวมากคือลำโพง สอง ตัวแบบ JBL ครับ นี่ครับ มาดูว่าในการปรับตัวเกมนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ หน้าจอบอกเลยว่าทัชดีมากครับตัวนี้ผมนี่ครับ ตั้งค่าผม พี่ผมจะขอตั้งค่ากราฟิกทุกอย่างครับผม เป็นคำว่าสูงสุดผมตามที่เครื่องนี้จะรองรับได้ของตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย กับตัว ซี พี ยู เป็น Octa Core ครับ ปรับสูงสุดคือ เอช ดี และเปิดคำว่าสูงครับ นี่ครับ ไจโรผม พี่ผมจะขอเปิดไจโรด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่ไจโรเปิดแล้วนะครับ ครับ เราเปิดได้ผมตัวนี้ เปิดสูง แล้วแต่เราชอบเนาะ ปรับได้ผม เดี๋ยวพี่ผมจะขอทำการเข้าตัวเกมนะผม อันนี้เป็นตัวที่พี่ทำการทดสอบให้ดูเลยว่ามันเป็นไงนะครับ ขอเข้าเกมเลยนะครับผม มาดูว่าเกม PUBG Mobile จะเป็นไงบ้างครับ สำหรับนะผมแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูว่าแบตหลังจากที่เราเล่นเกมมันจะเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ พี่ผมเปิดไจโรด้วยผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ไจโรดีมาก ไจโรโคตร work อ่ะ โห ไจโรดีมากครับ สุดมากอ่ะ มันมีความ smooth ผมตัวนี้บอกเลยว่า พีเล่นมาแล้วแหละ ตัวนี้จัดการความร้อนดีมาก มีตัวฟังก์ชันของ Bypass ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีจริงครับ มาดูว่าเกม PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดจะเป็นไงบ้างเนาะ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะผม Helio จี หนึ่งร้อย Octa Core นะครับ เห็นไหมว่าพี่รู้สึกว่าหน้าจอน่ะมันทัชดีมากครับผม อันนี้ขอชื่นชมครับ ครับ มีการเปิดตัว Xbox หรือว่าการใช้หมวดเกมนะผมของเจ้าตัวนี้ได้ครับผม นี่ พี่ก็เปิดเป็นฟังก์ชันสูงสุดเลย แล้วก็นี่ครับผมมี Bypass ด้วยผมก็ถือว่าดีมาก กราฟิกอย่างสวยอ่ะ หน้าจอสวยจริงครับผมตัวนี้นะครับ ลำโพงสองตัว ดี ที เอส นะครับ ในการปรับ Equalizer แต่ลำโพงคือตัว JBL นะครับผมตัวนี้ ซึ่งสัปปีนะใช้งานมาลำโพง JBL ถือว่าหายห่วงครับผมกับตัวนี้นะครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับผม บางครั้งเนาะดูผ่านกล้องอาจจะไม่ได้หน้าจอสวยมาก แต่บอกเลยว่าตาเปล่าตอนนี้ไม่ผิดหวังครับ หน้าจออย่างสวยครับ โคตรลื่นอะ แล้วไจโรอ่ะ มันมีความ smooth มากครับผมบอกเลย พี่ผมทดสอบให้ดูนะครับ อาจจะได้ไม่เก่งเนาะก็ขออภัยนะครับ อันนี้คือการปรับเป็น เอช ดี สูงสุดเท่าที่ ซี พี ยู นี้จะรองรับได้นะครับผมของ Helio จี หนึ่งร้อย Octa Core นะครับ แรม แปด จิกนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเพิ่ม แปด จิกได้นะครับ เรามาบุกต่อครับผมตอนนี้นะครับ คือพี่ชอบลำโพงมากอะ รู้สึกว่าเสียงลำโพงอะสะใจดีมากครับ โคตรลื่นอะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มครับผม ตอนนี้เราฟาร์ม เพราะว่าสีสันของหน้าจอเอาตรงๆนะ สีสันอย่างแจ่มครับ กดง่ายมาก ทัชโคตรดีเลยอ่ะ โห ทัชอย่างแจ่มครับ ทัชสกรีนแจ่มมาก หน้าจอ โคตรสบายครับผม หน้าจออย่างสวย ชอบมาก สีของหน้าจอนี่แจ่มมากครับบอกเลย โห สีจอสวยมาก สีจออย่างแจ่มครับ บอกเลยว่าสีจอแจ่มมากจริง ไจโรน่ะ คือดีมาก คือขอชื่นชมไจโรเลยครับ smooth มากเลยอะ แบตตอนนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าแบตอึดนะ ถ้าพูดมุมมองจริงนะครับผม ตัวนี้จัดการทรัพยากรของเครื่องคือดีจริงครับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus ตัวนี้ ตอนนี้ครับ อันนี้วงอยู่นี่นะครับ confirm นะครับผม พี่เล่นมาหลายตาแล้วแหละ confirm เลยว่าสบายหายห่วงครับ เล่นเกม PUBG Mobile ปรับสูงสุดนะครับผมกับตัวนี้นะ ลำโพงแบบเสียงดังฟังชัดมาก มันมีความ smooth ครับผม เห็นไหมว่ามันมีความ smooth มากในการ touch ครับ ยืนยันเลยว่า touch ได้ดีจริงตัวนี้นะครับ โคตร smooth เลยในการ touch นะ แล้วจัดการความร้อนสับพีนะรู้สึกว่าจัดการความร้อนดีครับ เห็นไหมผมสังเกตว่าต้นไม้ใบหญ้าครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก หืม ทัดดีจริงครับ เอาตัวทัดดีมากครับ สำหรับพีนะตัวนี้ถือว่าจัดการความร้อนดีมาก แบตถือว่าอึดครับ แล้วก็การทัดการกด PUBG ปรับ เอช ดี สูงสุดบอกเลยว่าสำหรับพีนะ เพียงพอมากในการเล่นเกมตัวนี้ครับ ยืนยันเลยว่าตัว Hot ห้าสิบ Pro Plus ตัวนี้สับ ซี พี ยู กับตัวแรมตัวรอม แล้วก็ความจุของตัวเครื่อง แล้วก็body ในการสัมผัสบอกว่าเล่นเกมตัว PUBG Mobile ได้อย่างสบายหายห่วงครับ ยืนยันจากพีเพเลยว่าเล่นเกมตัวนี้คือ work มาก gyro คือดี มีโหมดบายพาสในการชาร์จแบตด้วย ถือว่าสุดยอดมากผมตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มกับงบ rate ห้าพัน หกพัน นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ